ยังไม่รู้ว่าใครใครคือใคร
อันนี้ลูคัส
ไอไอเสียงเด็กๆเนี่ยหัวแดงเนี่ยอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามูมานะเขามูมานะ
ไม่ต้องไม่ต้องวนไม่ต้องวนตามฟังนะฟังนะฟังนะฟังดีๆเวลาชนไม่ต้องวนตามนะเว้ยมึงชนตรงไปเลยนะเว้ย รอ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  ข้างหลังมาหน่อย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  มากลางกล่องมากลางกล่องน้องมากลางกล่องมุมมากลางกล่อง
อ้าวเป็นไรตายครับเนี่ย
เขาตาย
เหรอ
กับมีอีกอย่างหนึ่งคือมูฟไอ้ทะลุไปชุบตรงต้นไม้อะ
ใครเขาไม่มีกางเกงวะน่ะ
ต้นไม้
มากูว่าดันเลยดีกว่าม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 า
มาเอาเลย
มามาชุบตรงต้นไม้ไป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 มีดเปิดก่อนนี่มีดเปิดก่อนนี่ไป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 
โดนยัดยัดหน่อยยัดหน่อยยัดไป
ยัดไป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 
ยัด
สวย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 
เพื่อนด้วย XD
ยัดไปหลามยัดไปเลยพี่ชาย
XD อยู่เพื่อน XD
ยี่มันไม่ขี่วะ
เขาตายเขาตายเขาตายปิดตัวชุบเลย
ตายตายอุ้ยยี่มันขี่วะ
ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยพี่ซอให้พูดหน่อย ระวังระวังเฮ้ยมาช่วยพี่ซอด้านหลังหน่อยมาช่วยพี่ซอด้านหลังหน่อยปิดตัวชุบหน่อยสวยปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
ยี่แม่งขี่เมื่อกี้
ชุบเลยปิดตัวชุบเลยเขาตายเยอะปิดตัวชุบเลย
ลุงยั
ตามมาตามมาครับผม
ขอบคุณนะ
สวยสวยพี่
พี่ชาย ปิดชุบปิดชุบต้นไม้
ตายตายตาย
สวยน้องสวยมากสวยสวยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
โดนมาเชเท่กู
ยืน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 
คนเดียวคนเดียวข้างเล่น
เตะเตะ
ออก
มาออกมาออกมาอย่านัว
ให้ถีบให้ถีบให้
เฮ้ยเขาชุบอยู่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 
ยัดไปยัดยัดยัด
เขาลำอยู่เขาลำอยู่ยัดไปเขาลำอยู่ยัดไป
จะตายจะตายจะตาย ตายแล้วจะตายแล้ว
อีโต้ทองซะแล้ว
ตายแล้ว
ออกมาอย่าเล่นเยอะมันนัว
ออกมาเลยออกมาเลยใครไม่เล่นออก
ตาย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 แล้วตายแล้ว
เหลือเหลือข้างในเหลือข้างในเหลือข้างใน
บูทยืนในบูทบูทเอาบูทเอา
เอ้า
หลบได้ป้าหลบได้ป้าหลบได้ป้า
เดี๋ยวอยู่ข้างใน
แข่งกันเองอ่ะ
เหลือเดี๋ยวเราทีมไหม
มาดักเอาเลยไม่ปล่อยปล่อยเขาชุบก็ได้
เฮ้ยตายตาย
เฮ้ยขี้เหรอ
ขึ้นต้นไม้มาหน่อยขึ้นต้นไม้มาหน่อย
เอาดักเอาดักเอา
ไม่เป็นไรซอเดี๋ยวพี่ตายเองน้อง
เฮ้ยพี่เป็กอยู่ซาเวียเหรอวะพี่ไปอยู่ได้ไงก่อนเราอ่ะ
กูยังตกใจเลยพี่เป็ก
ว่าอยู่นะ
น้องรักไก่เป็ก
เอเฟกโนซอฟไปซาเวียได้ไงครับนี่
ไม้ออกมาเลย
เฮ้ยมึงไม่มึงมึงมึงปล่อยพี่วัวมาดิมึงปล่อยพี่วัวมาดิปล่อยพี่วัวมาดิ
ไม่ได้
มาพี่โดดออกมาพี่พี่โดดออกมาผมสัญญาจะไม่ทำอะไรพี่เออโดดออกมาสัญญาจะไม่ทำอะไรเอาดิเอาดิมึงเอาดิ
สัญญาไม่มีจริงมันออกไม่ได้ว่ะไปเก็บเลยก็ได้นะเดี๋ยวรอวง
ปิดตัวชุบดิปิดตัวชุบดิ
เอ้ยพี่พี่ผมออกนะผมออกนะพี่
ใช่เหรอทำไมพี่ออกไม่ได้วะ
ออกไม่ได้มันมุมเนี่ยออกไม่ได้
วอร์โซนด้วยเหรอ
ฮะมีวอร์โซนแล้วเหรอ ไปไงวะ
บีบวงบีบ
เดี๋ยวกูว่าแกเหลี่ยมชุบเพื่อนอีกนี่
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม
เขาเหลี่ยมดีเพื่อนนะ
ตัว
ตายแล้ว
เอเพ็กซาเวียวะ กูก็ว่าอยู่หน้ากากหน้ากากหน้ากระต่ายคุ้นๆไอ้เหี้ย
กูว่าอยู่คุณคุณใครวะ
มึงทันด้วยเหรอเพื่อน
ไอ้ดิวัดมาติเบิร์ดอ่ะ
กูเปิดขี้หัวไปด้วยเมื่อกี้
พลิกพลิกยาพลิกมันไม่ได้
เฮ้ยไม่ใคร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 ว่างๆไปใครว่างๆไปหาดูดูหลุมร้านช่วยหน่อยนะ
จะบอกว่าของเรานำอะไรมันมันผมว่าผมไม่ได้นำอะไรเลยนะตอนเนี้ยเอาปากฉลามจริงมีอยู่กี่คนเองมีมีแค่พี่กระหล่ำคนเดียว
ไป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 
ที่เป็นมีดอ่ะผมไม้อ่ะ
กระดาษปะอุ้มไปด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไปทำอะไรต่อพี่
ผมว่าผมว่าไม้สามซอน่าจะเห็นผลแล้วแหละ เมื่อกี้ผมน่าจะโดนซอขี้อ่ะ
ใช่หรอ
ตาย
เออแรงจัดเลยผมอยู่ใกล้พี่ผมยังโดนอ่ะ
ไม่เมื่อกี้น่าจะโดนขี้ด้วยอ่ะ
แล้วตัวอย่างลำอ่ะตอนที่อยู่
พี่วันนี้พี่ต่อ
ว่าไงน้อง
ไปตีหนึ่งไป airdrop นู่นหรือเปล่า
มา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 เซ็ตของ
ตีหนึ่งไป airdrop นู่นหรือเปล่า
ของเซ็ตของขอบคุณครับ
ไปดิไปดิเอ้ยตีตีตึงตีหนึ่งเล่นที่นู่นเหมือนเดิมนะ
โอเค
ว่าไงพี่
ตรงกระถางนั่นน่ะเลือดกูเต็มกับกอกกูครึ่งหนึ่งกูโดนขี้มึงเนี่ย
ใช่เหรอวะ
เออ
เอาอะไรมั่งอด
หวดกูโบ๊ะตายเลย
เน้นจำนวนคนไว้ก่อนล่ะใช่เหรอมีมันมี war zone แล้วเหรอวะไหนวะที่ไหนนี่แววไม้บ้ากำลังมาวะไอ้ war zone มันอยู่ไหนวะเห็นเขาบอกมี war zone ละ
มีไม่ใช่หรอซอ
airdrop นี่ละมั้งเขาประกาศผิดเปล่า
อ๋อเหรอ
ไม่มีหรือเปล่า
อ๋อก็เห็นเขาบอกว่า war zone เบย์ฝากรับของกันด้วยนะน้องเด้อ
พี่ชาย
โอ้โหแม่งตั้งอยู่ทุกที่เลยปะเนี่ยไอช็อปมอเนี่ย <laughs> แม่งตั้งอยู่ทุกที่เลย
แต่กีฬามาอีกตอนไหนอ่ะพี่
ตีสองตีสอง
โอเคโอเคไปแต่ตีสามไม่รับอยู่
เฮ้ยผมมีอันนี้กี่เหรียญนะแปดเหรียญใช่ปะ
มีชดเชย airdrop ให้ตีสองหรอหรืออะไร
ไม่แต่กีฬา airdrop เฮ้ยแต่กีฬาตีสอง
อุ้ยเหล็ก เอ ดี ยอดเท่าไหร่แล้วซอคนเติมสิบล้านได้แล้วครับพี่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับในทองเวลานี้คุณออนเท่าไหร่เวลานี้หมายถึงเที่ยงคืนน่ะหรอน่าจะเต็มสล็อตครับตอนนี้เต็มอยู่แต่ไม่รู้ว่ายังติดคิวกันอยู่ไหมแปดแปดแปด
พี่ลูคัสแม่งบอกให้อุ้มไปด้วยแม่งไปไป
ตอนนี้เขาเขาอันเขาเขาเขาตันสล็อตไปเท่าไหร่อ่ะน่าจะแปดร้อยป่ะแปดแปดแปดอ่ะ silver โอ้ถ้าได้เหรียญโกได้พวกนี้เยอะแต่ copper ไม่มีในนี้แม่งเหมือนเดิมเลย copper หายาก